สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับ Rin Rin เกษตรวันหยุดนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูความคืบหน้านะคะของกระท่อมนะคะ ซึ่งวางงบไว้อยู่ประมาณ 50,000 บาท แต่ว่า 50,000 เนี่ยจะอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซื้ออุปกรณ์หมดไปแล้ว 12,000 บาทนะคะ แล้วเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นทางเข้านะคะที่ทาง พ่อทำไว้เองนะคะ ก็ ตรงซุ้มนี้นะคะ เราจะปลูกองุ่นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นไปเตรียมกระบอกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากระท่อมเนี่ยในงบ 12,000 บาทเนี่ย เราได้อะไรมาบ้างนะคะ ช่วงแรก นะคะ ก็จะได้เสานะคะ 1 2 3 4 5 6 ต้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ แค่นั้นเองนะคะ หมดไป แล้วก็มี หินกองเล็กๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ปูน1ถุงนะคะ ก็ เนี่ย มันไม่เรียกว่ากระท่อมแล้วล่ะค่ะ ก็ตอนนี้ได้แค่โครงนะคะ ก็หมดไป 12,000 บาทนะคะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวต้องรองบประมาณอีกนะคะ เดี๋ยว <laughs> ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ยังไม่อยากที่จะทุ่มไปหมดนะคะ ก็ค่อยๆเรื่อยๆค่อยๆสร้างนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเอาไว้ พักผ่อนเวลาทำสวนนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะทำเป็นลักษณะเป็นเพลิงนะคะ เป็น โมเดิร์นนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีบางส่วนที่พอหาเองได้นะคะ แล้วก็ซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ สไตล์ แต่ว่าก็คือแบบในงบประหยัดนะคะ ตั้งไว้อยู่ที่ 57,000 ก็เดี๋ยวดูกันว่างบจะบานปลายหรือว่าจะอยู่ในงบนะคะ นี่นะคะ กระท่อม จะได้มีกระท่อมไว้นั่งเล่นนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นซุ้มข้างบนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำการปลูกองุ่นไว้นะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้น ก็เดี๋ยวถ้ากระท่อมเสร็จก็คงจะเปลี่ยนโครงตรงนั้นนะคะ จากไม้ไผ่นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเหล็ก ก็ค่อยๆปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามความคืบหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวจะต้องรื้อทำใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆนะคะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ Rin Rin เกษตรวันหยุดด้วยนะคะ